ตกลงเงินดิจิทัล 10,000 บาทชะลอออกไปแบบไม่มีกำหนดนะครับก็คือเลื่อนออกไปก่อนครับแล้วรอให้สถานการณ์เนี่ยเหมาะสมก่อนจากนั้นค่อยกลับมาพิจารณาในการเดินหน้าแจกเงินอีกทีหนึ่งเนื่องจากในวันนี้มีการประชุม2วงที่สำคัญมากเริ่มต้นจากช่วงเช้าเป็นการประชุมคณะอนุกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อนแล้วจากนั้นช่วงเย็นก็เป็นการประชุมของคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหญ่ที่มีนายกเป็นประธานนะครับภายหลังการประชุมครับทางคุณพิชัยชุณหวชิระรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็บอกว่าเราต้องทบทวนงบกระตุ้นเศรษฐกิจ 157,000 ล้านบาทโดยจะพิจารณาแก้ปัญหาเรื่องที่เราเห็นอย่างชัดเจนก่อนโดยสภาพัฒน์ตลอดจนแบงก์ชาติอยากเห็นการทบทวนโครงการดิจิทัลวันนี้จึงมีการประชุมเพื่อดูว่าจะทบทวนอย่างไรซึ่งเรานำงบดังกล่าวไปแก้ไขปัญหาเชิงโครงสร้างเกี่ยวกับน้ำอุปโภคบริโภคและการเกษตรแล้วก็ยังมีเรื่องคมนาคมรถไฟความเร็วสูงรถไฟรางคู่ถนนต่างๆรวมไปถึงการท่องเที่ยวว่าอะไรบ้างที่เป็นปัญหาซึ่งสิ่งต่างๆก็อยู่ในแผนแต่อะไรเร่งด่วนก็จะหยิบขึ้นมาดูก่อนครับรวมถึงปัญหาเฉพาะหน้าของพี่น้อง SME ด้วยทบทวนโครงการที่จะสามารถสร้างงานได้ทันทีโดยจะเน้นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันการจ้างงานซึ่งวันนี้ที่ประชุมบอร์ดกระตุ้นเศรษฐกิจอนุมัติเป็นกรอบเอาไว้โดยมีคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการแผนงานรวมถึงมีคณะกรรมการติดตามการใช้งบประมาณด้วยนักข่าวก็เลยสอบถามคุณพิชัยว่าแล้วดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทเร่งด่วนไหมคุณพิชัยก็ย้ำว่าดิจิทัลวอลเล็ตเราขอชะลอไปก่อนจนกว่าสถานการณ์จะเหมาะสมนักข่าวก็เลยถามต่อปัจจัยที่ต้องชะลอเพราะเงินไม่พอด้วยใช่ไหมคุณพิชัยบอกว่าไม่ใช่เพราะว่างบเนี่ยมีอยู่แล้วแต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนมีข้อจำกัดมากขึ้นจึงต้องปรับแผนการใช้เงินซึ่งไม่เกี่ยวกับไม่มีเงินนักข่าวก็เลยถามว่าเป็นการซื้อเวลาหรือเปล่าทำไมจึงไม่บอกว่ายกเลิกไปเลยคุณพิชัยบอกว่าไม่เรียกว่าซื้อเวลาดีกว่าถ้าสถานการณ์ดีเราก็หยิบขึ้นมาพิจารณาใหม่ได้เพราะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยตรงแต่วันนี้เราอยากให้เกิดการจ้างงานก่อนจึงดูตามเหตุการณ์ที่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นรอแล้วรออยู่รอต่อฮะไม่ว่าจะเป็นเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟสที่ 3 ให้กับกลุ่มวัยรุ่นอายุ 16-20 ปีรวมไปถึงกลุ่มวัยทำงานอายุ 21-60 ปีก็รอต่อไปก่อนเพราะว่าคราวนี้เป็นการชะลอหรือว่าเลื่อนออกไปแบบไม่มีกำหนดจนกว่าสถานการณ์จะเหมาะสมแล้วถ้าเกิดมาไล่ลำดับดูแนวทางในการช่วยเหลือเนี่ยถ้าฟังจากที่คุณพิชัยให้สัมภาษณ์เอาไว้วันนี้หลังการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วไปผนวกเข้ากับการให้สัมภาษณ์เมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยการจัดลำดับความสำคัญของการใช้เงินอันนี้ก็น่าสนใจ เพราะว่าในมุมมองของสภาพัฒน์ก็ดีแบงก์ชาติก็ดีเนี่ยอยากให้ชะลอเรื่องของเงินดิจิทัลไปก่อนแล้วเอาเงินไปใช้ในโครงการอื่นที่จะก่อให้เกิดการจ้างงานทันทีโดยเฉพาะเรื่องของการลงทุนด้านน้ำในพื้นที่ที่เป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กอันนั้นก็จะก่อให้เกิดการจ้างงานหรือแม้กระทั่งที่คุณพิชัยเขาเคยบอกเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากภาษีของทรัมป์ซึ่งจะมีอยู่ 5-6 กลุ่มด้วยกันไม่ว่าจะเป็นกลุ่มผู้ส่งออกโดยตรงไม่ว่าจะเป็น SME ที่อยู่ในห่วงโซ่อุปทานที่ต้องผลิตชิ้นส่วนวัตถุดิบต่างๆให้กับผู้ส่งออกไม่ว่าจะเป็นคนอยู่ในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวในแวดวงอสังหาริมทรัพย์รวมไปถึง SME ทั่วไปด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้ตัวมาตรการเนี่ยยังไม่ได้เคาะออกมาอย่างชัดเจนนะครับเดี๋ยวรอหน่อยเชื่อได้ว่าตอนนี้แต่ละหน่วยงานเนี่ยกำลังไปจัดทำเรื่องของตัวเลขกับรายละเอียดของมาตรการเหล่านี้ออกมาอย่างชัดๆแล้วในเร็วๆนี้เนี่ยคงจะออกมาเป็นชุดมาตรการชุดใหญ่ทีเดียวในการกระตุ้นเศรษฐกิจรวมถึงการรับมือผลกระทบจากภาษีของทรัมป์แต่การกระตุ้นเศรษฐกิจในที่นี้ก็จะยังไม่มีมาตรการเงินดิจิทัล 10,000 บาทค่อนข้างแน่นอนนะครับแล้วก็น่าจะรอไปอีกพอสมควรน่ะเพราะว่าอย่างน้อยที่สุดถ้าเกิดคาดการต่อไปเนี่ยในปีงบประมาณ 68 ยังไม่แน่ใจว่าจะทันหรือเปล่าอาจต้องไปรอปีงบประมาณ 69 ก็คือต้องผ่านพ้นช่วงเดือนกันยายน 68 ไปก่อนอันนั้นเนี่ยอาจจะมีลุ้นอีกทีนึงนะฮะเดี๋ยวจับตาดูต่อไปนะครับเพราะคุณพิชัยก็ตอบว่าคือไม่ได้เรียกว่ายกเลิกนะแต่ว่าสามารถเดินหน้าได้เพราะว่าเงินเนี่ยก็มีอยู่แล้วแต่ว่าต้องรอสถานการณ์ที่เหมาะสมก่อนเพราะว่าเงินก้อนนี้จะต้องนำไปใช้กับโครงการที่มีความจำเป็นก่อนเพราะฉะนั้น ตั้งใจทำมาหากินฮะแล้วขณะเดียวกันทุกท่านก็ต้องปรับเนื้อปรับตัวด้วยเหมือนกันในยุคที่ภาวะเศรษฐกิจมีความผันผวนเป็นอย่างมากแต่เรื่องของการท่องเที่ยวก็เดี๋ยวรอดูด้วยเพราะเชื่อได้ว่าจะเป็นหนึ่งในแพ็กเกจที่อยู่ในการประชุมกันแต่ว่าทีนี้รอเคาะในรายละเอียดว่าจะมีแนวทางกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวทั้งการดึงนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเมืองไทยทั้งการกระตุ้นให้นักท่องเที่ยวไทยเที่ยวเมืองไทยด้วยกันเองยังไงบ้างนะครับย้ำอีกทีเงินดิจิทัล 10,000 บาทเฟส 3 เฟส 4 ชะลอออกไปอย่างไม่มีกำหนดเพื่อรอสถานการณ์ให้เหมาะสมก่อนฮะ แล้วก็ประจวบเหมาะพอดีคุณผู้ชมครับในวันนี้ที่มีการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทางด้านของสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสภาพัฒน์เขาประกาศตัวเลข GDP การขยายตัวทางเศรษฐกิจของไทยออกมาด้วยคือภาพรวมไตรมาสที่1เนี่ยก็เป็นไปตามคาดการณ์นะครับโตได้ดีทีเดียวครับ 3.1% นั่นก็คือตัวเลขของไตรมาสที่1นับจากมกราคมกุมภาพันธ์ถึงมีนาคม 68 แต่ปัญหาก็คือภาพรวมทั้งปี 2568 นี่แหละที่แบงก์ชาติหั่นเป้าหมาย GDP ปีนี้เยอะพอสมควรนะครับหั่นไปประมาณ 1% ได้ฮะจาก 2.8% ลงมาเหลืออยู่ 1.8% ถือว่าเป็นการหั่นเป้า GDP ปีนี้ลงมาอย่างมีนัยยะสำคัญด้วยฮะเพราะฉะนั้นแน่นอนครับต้องฟังคำอธิบายกันหน่อยจากทางเลขาธิการสภาพัฒน์ คุณดนุชาก็บอกนะครับคือถ้าไปดูเศรษฐกิจไทยไตรมาสแรกที่ขยายตัวเป็นผลมาจากการเร่งนำเข้าสินค้าจากประเทศปลายทางโดยในช่วงก่อนเดือนเมษายนดัชนีที่เกี่ยวข้องยังปรับตัวดีแต่กลับตกลงในช่วงเดือนเมษายนซึ่งระยะข้างหน้าก็ยังไว้ใจไม่ได้เพราะยังมีความไม่แน่นอนจากมาตรการการค้าระหว่างประเทศที่มีความผันผวนและหาข้อยุติก็ยังไม่ได้ด้วยโดยเฉพาะมาตรการภาษีของสหรัฐแม้ตอนนี้จะผ่อนปลนลงแล้วส่วนหนึ่งก็ตามครับดังนั้นแนวโน้มเศรษฐกิจปีนี้ 68 ตลอดทั้งปีสภาพัฒน์ก็เลยปรับประมาณการใหม่จากเดิมคาดว่าจะขยายตัวอยู่ในช่วง 2.3 ถึง 3.3% ค่ากลางของเดิมก็คือ 2.8% หั่นลงมาเหลือขยายตัว 1.3 ถึง 2.3% ค่ากลางก็คือ 1.8% เท่านั้นครับโดยคาดว่าการอุปโภคบริโภคจะขยายตัว 2.4% การลงทุนภาคเอกชนลดลง 0.7% ขณะที่การส่งออกในรูปดอลลาร์ขยายตัว 1.8% ครับแล้วอัตราเงินเฟ้อเฉลี่ยอยู่ที่ 0 ถึง 1% เท่านั้นฮะ สำหรับเศรษฐกิจปี 68 สภาพัฒน์ประเมินว่าจะมีปัจจัยสนับสนุนจากการเพิ่มขึ้นของรายจ่ายการลงทุนภาครัฐสอดคล้องกับการเพิ่มขึ้นของกรอบวงเงินงบประมาณรายจ่ายประจำปี 68 รวมถึงการขยายตัวอย่างต่อเนื่องของการบริโภคเอกชนท่ามกลางอัตราการว่างงานเงินเฟ้อที่อยู่ในระดับต่ำและการฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องของภาคการท่องเที่ยวและบริการที่เกี่ยวข้อง อย่างไรก็ตามครับการขยายตัวของเศรษฐกิจไทยทั้งปียังมีข้อจำกัดจากภาระหนี้สินครัวเรือนและภาคธุรกิจที่อยู่ในระดับสูงและมีแนวโน้มชะลอตัวลงในช่วงครึ่งหลังของปี 68 ตามแนวโน้มการชะลอตัวของเศรษฐกิจโลกและปริมาณการค้าโลกนะครับ เครื่องยนต์สำคัญที่จะสนับสนุนเศรษฐกิจในปีนี้คือการใช้จ่ายภาครัฐครับที่ต้องเร่งเบิกจ่ายให้มากขึ้นการบริโภคภาคเอกชนและก็การท่องเที่ยวทั้ง3เครื่องยนต์นี้ต้องเร่งให้มากขึ้นส่วนปัจจัยเสี่ยงตัวสำคัญคือการชะลอตัวของเศรษฐกิจและปริมาณการค้าโลกซึ่งตอนนี้การเจรจาการค้ายังไม่ได้ข้อยุติแล้วหลายประเทศกำลังเข้าคิวรอขณะที่ในประเทศยังมีปัญหาหนี้สินครัวเรือนซึ่งอยู่ในระดับสูงครับขณะเดียวกันพี่น้องประชาชนก็ต้องเตรียมความพร้อมของตัวเองทั้งการใช้จ่ายประจำวันคงต้องมีการใช้จ่ายให้รอบคอบซึ่งจะทำให้ทุกคนผ่านช่วงเวลานี้ไปได้รัฐบาลเองก็จะมีมาตรการออกมาช่วยหลายเรื่องดังนั้นจึงขอให้ทุกคนระมัดระวังทั้งภาคธุรกิจและประชาชนในการดำเนินชีวิตและธุรกิจในช่วงถัดไปเพื่อทำให้เราทุกท่านผ่านช่วงเวลานี้ไปให้ได้นะครับเพราะยังมีความไม่แน่ไม่นอนสูงเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจครับ